งั้นช่วยบอกเหตุผลดีๆที่คุณต้องช่วยมึงหน่อยสิ
ที่พี่ซื้อหุ้นบุญญากรุ๊ปพี่ต้องมีเป้าหมาย พี่อยากได้อะไรล่ะครับ ผมคือคนที่รู้ไส้รู้พุงของบริษัทมันทุกอย่าง
สนับสนุนโดย เค เอ Expert Anti Melasma Serum พิสูจน์แล้วฝ้าจากแดดดูจางลงใน เจ็ด วัน
เอ้ยถ้าอยากทำอาหารไทยให้โอชา ใส่ผงปรุงรสหมูโอชาก็น่ากินถูกใจ โอชา โอชาอาหารไทยใช้โอชาจากตราชดา
ทุกครั้งที่เจให้มีโอกับเขา เจจะกลายเป็น นักโภชนาการ พ่อลูกอ่อน บิวตี้ซาลอน ทั้งหมดที่เจเป็นเพราะอยากให้เขาขนสวย ตาใส แข็งแรง มีแมวต้องมีโอ
วันนี้นะใครเปิดมาเจอนี่ถือว่าโชคดีมากๆ หลายคนเห็นแม่กันมานานมากเลย ปีนี้อายุ ห้าสิบห้า แล้ว ห้าสิบห้า นี่แต่งหน้าทุกวันร้องเพลงทุกคืน ไม่แก่นี่ก็โกหกและริ้วรอยใต้ตานี่ก็มากันเป็นเส้นๆ ตีนกาเอ่ยเส้นหน้าผากเอ่ยร่องน้ำหมาก แล้วผิวคนจีนเนี่ยนะเห็นแล้วชัดกว่าใครๆ จนวันหนึ่งไปเจอเพื่อนคนหนึ่งเพื่อนเนี่ยหน้ามันเต่งๆใสๆแล้วบอกใช้อะไรบอกฉันมาเลยครีมกระปุกแดงๆไตลาไตลาที่นีโน่เป็นพรีเซนเตอร์ไตรลาจีน่ากระปุกแดงนี่ช่วงแรกที่ใช้เนี่ยนะคะไอ้ที่เขาบอกว่าอุ้ยหน้านุ่มชุ่มชื้นเฮ้ยมันเป็นแบบนี้นี่เองเราเนี่ยเป็นคนที่ไม่เชื่อของขายในทีวีฉันเชื่อว่าของขายในทีวีไม่ดีจริงคนก็จ้างมาพูดไม่ได้ใช้จริงด้วยซ้ำไปแต่พอมาลองไตรลาจีน่าเนี่ยความคิดมันเปลี่ยนเลยของเขาดีจริงๆริ้วรอยเล็กๆใต้ตาล่องแก้มตีนกาหน้าผากต่างๆมันแลดูเบาลงแล้วหน้าเราก็ใสขึ้นมาที่สำคัญไม่แพ้โปรโมชั่นนาทีทองสุดพิเศษของแม่วันนี้เนี่ยนะบอกเลยใครที่นั่งดูอยู่โชคดีมากๆเพราะมีให้แค่ห้านาทีเท่านั้นนะคะใครไวใครได้โทรมาที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดหรือ ไลน์ แอดไตรลาจีน่าสองกระปุกใหญ่สามกระปุกเล็กขนาดพกพาและยังไม่พอแถมโลชั่นน้ำหอมบำรุงผิวหมดนี้หกชิ้นนี่ปกติ เก้าพันแปดร้อย บาทวันนี้จ่ายแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทของไม่อร่อยไม่กินของไม่ดีไม่ใช้อย่ามาไม่มาพูดให้เสียชื่อหรอกไปร้องเพลงได้ตังค์เยอะกว่าลองก่อนแล้วจะรู้ว่ามันดีจริงๆโทรมาที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดหรือ ไลน์ แอดไตรลาจีน่าห้านาทีไม่จำกัดสายหกชิ้นนี่ราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเจนนิเฟอร์คิมไม่ได้มาขายความงามแต่ฉันมาขายความจริงฉันชอบพูดความจริงว่าผิวสวยมันซื้อได้ถ้าคุณซื้อไตรลาจีน่ากดเลยตอนนี้ที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดหรือ ไลน์ แอดไตรลาจีน่าห้านาทีเท่านั้นนะคะสองกระปุกใหญ่สามกระปุกเล็กโลชั่นน้ำหอมบำรุงผิวอีกหนึ่งชิ้นหกชิ้นนี่ราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทรีบกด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 มาเอาสิทธิ์ไปก่อนที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด
โปรโมชั่นนี้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
โลกของเรามีสถิติใหม่เกิดขึ้นทุกวัน สถิติที่จะเปลี่ยนพวกเราให้ไม่เหมือนเดิม ปตท.เร่งปรับกระบวนการผลิต ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก เร่งเปลี่ยนสู่ธุรกิจที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เร่งปลูกป่าเพื่อดูดซับก๊าซเรือนกระจก ให้แน่ใจได้ว่าเราจะมีโลกที่ดีขึ้นกว่าเดิม พี ที ที Net Zero เพื่อโลกที่ยั่งยืน
ตัวแทนคณะกรรมการสืบสวนทุจริตสอบในสิบตำรวจแจ้งความเอาผิดกับผู้เกี่ยวข้องฐานกระทำความผิดทุจริตนำข้อสอบออกไปและอ้างยี่ซ่องโจรเผยพบผู้กระทำผิด สี่ถึงห้า กลุ่มเป็นเครือข่ายเดิมๆคิดเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จาก หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ รายขณะนี้สารภาพแล้ว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือยังปฏิเสธจึงขึ้นแบ็คลิสต์ในการสอบครั้งต่อไปแล้วค่ะ ติดตามทั้งหมดได้ในเอาให้ชัดค่ะ
ร่วมมือร่วมใจคงความงดงามตลอดไป มาปลูกต้นไม้ในหัวใจ
รักน้ำ เพราะน้ำคือชีวิต น้ำดื่มไทย น้ำดื่มรีเจนซี่
ฉันไม่ใช่ดอกไม้ของเธอ ฉันไม่ใช่ดอกไม้ของเธอ
สนับสนุนโดย สบู่สมุนไพรอิงอ่อน สูตรมะขามแท้ สวยจริงอิงอ่อน เป็นโตะเติมไฟด้วยความเด็ดเผ็ดจากทะเล เป็นโตะเผ็ดเผ็ดให้โลกจำ Honda City โดนใจไลค์ทุกข้อโปรข้อเสนอเดียวกับ Motor Expo ที่ Honda ใกล้บ้าน กลิ่นเหม็นติดผ้าต้องจัดการด้วย Essence Daily Care สูตรช่วยลดกลิ่นอับ